สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Holy Words ประจำวันพฤหัสบดีที่ 1 มิถุนายน 2023 กันอีกครั้งนะครับ คำอธิษฐานจากพระธรรมมัทธิวบทที่ 6 ข้อที่ 9 ถึง 15 พระเยซูกำลังสอนให้เราทำตามหรือตอนที่ 3 พอมาถึงยุคพระคุณ คือหลังจากการสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนของพระเยซู เปาโลได้สอนเรื่องการดำเนินชีวิตให้สมกับการเป็นลูกของความสว่าง คือเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว ก็ให้ทุกคนรักกัน มีความสามัคคีกัน ไม่โกรธเคืองกัน ไม่ทะเลาะวิวาทกัน ให้อภัยกัน ไม่อิจฉากัน และจบลงที่ว่า ในพระธรรมเอเฟซัสบทที่ 4 ข้อที่ 32 จงเมตตาและสงสาร เห็นใจกันและกัน ให้อภัยต่อกัน เหมือนที่พระเจ้าทรงได้อภัยแก่ท่านในพระคริสต์แล้ว ใครให้อภัยใครก่อนครับ พระเจ้าได้อภัยให้กับเรา และรับเราเป็นลูกก่อนแล้ว เราถึงอภัยให้กับคนอื่นได้ เพราะเราได้บังเกิดใหม่ในพระคริสต์แล้ว ด้วยหน่อเชื้อนิรันดร์ของพระเจ้า วิญญาณของเราได้เป็นความรัก ได้เป็นผู้ให้อภัยเหมือนพระเจ้า ในพระธรรมโคโลสีบทที่ 3 ข้อที่ 13 ได้บอกว่า จงอดทนอดกลั้นต่อกันและกัน และไม่ว่าท่านมีเรื่องขุ่นข้องหมองใจประการใดต่อกัน ก็จงยกโทษให้กัน ท่านจงยกโทษให้กัน เหมือนที่องค์พระผู้เป็นเจ้าได้ทรงยกโทษให้ท่านแล้ว โดยพระคุณของพระเจ้าเราจึงได้รับการบังเกิดใหม่ เป็นลูก เป็นความรักเหมือนพระองค์ เต็มไปด้วยความเมตตากรุณา อภัยเสมอ เป็นธรรมชาติของเรา ถ้าใครที่ยังเป็นคนบาป ยังไม่ได้บังเกิดใหม่ ยังคงอยู่ภายใต้กฎบัญญัติ ก็ต้องพึ่งตนเอง โดยการกระทำให้ตัวเองสะอาด บริสุทธิ์ ครบถ้วนสมบูรณ์พร้อม ให้อภัยผู้อื่นได้ ตามมาตรฐานของพระเจ้า ผู้นั้นจึงจะได้รับการอภัยจากพระเจ้า แต่ผู้ใดที่เชื่อในข่าวดีของพระเยซูคริสต์ ผู้นั้นก็ได้รับการชำระล้างให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่านทางพระโลหิตของพระเยซู และได้รับการอภัยในบาปผิดทั้งหมด ทั้งบาปในอดีต ปัจจุบัน และอนาคต โดยไม่ต้องพึ่งพาการกระทำใดๆของตนเองอีกเลย ในพระธรรมกาลาเทียบทที่ 3 ข้อที่ 10 ถึง 11 ได้บอกว่า เพราะว่าคนทั้งหลายซึ่งพึ่งการประพฤติตามธรรมบัญญัติได้ถูกสาปแช่ง เพราะพระคัมภีร์เขียนไว้ว่า ทุกคนที่ไม่ได้ประพฤติตามข้อความทุกข้อที่เขียนไว้ในหนังสือธรรมบัญญัติ ก็ถูกสาปแช่ง เป็นที่แน่ชัดว่าไม่มีใครถูกชำระให้ชอบธรรมในสายพระเนตรของพระเจ้าด้วยธรรมบัญญัติได้เลย เพราะว่าคนชอบธรรมจะมีชีวิตอยู่โดยความเชื่อ เห็นไหมครับ ตามบทบัญญัติเดิมพระคัมภีร์เขียนไว้ว่า ทุกคนที่ไม่ได้ประพฤติตามข้อความทุกข้อที่เขียนไว้ในหนังสือธรรมบัญญัติ ก็ถูกสาปแช่ง พระเยซูจึงประกาศเตือนอย่างชัดเจนในพระธรรมมัทธิวบทที่ 6 ข้อที่ 14-15 ว่า เพราะถ้าท่านอภัยผู้ที่ทำผิดต่อท่าน พระบิดาของท่านในสวรรค์จะทรงอภัยให้ท่านด้วย แต่ถ้าท่านไม่ยอมอภัยบาปผิดของผู้อื่น พระบิดาก็จะไม่อภัยบาปผิดของท่านเช่นกัน สรุปพระเยซูกำลังเตือนชาวยิวว่า อย่าคิดว่าตัวเองแน่สามารถรักษาบทบัญญัติเพื่อเป็นผู้ชอบธรรมในสายพระเนตรของพระเจ้า ท่านจะไปไม่รอด จงหันมาพึ่งพาวางใจในพระองค์ พระเมสสิยาเถิด พระองค์ไม่ได้สอนให้เราทำ แต่เตือนให้เรากลับใจใหม่ มาวางใจเชื่อในพระองค์ พระเจ้าอวยพรครับ